ถ้างานในแวดวงบันเทิงหรือการสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายคืองานที่น้องๆกำลังสนใจ Scout เข้ามหาลัยวันนี้จะพามารู้จักกับวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหรือ COSCI ที่นี่จะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันเลย ในยุคดิจิทัลที่เทคโนโลยีและการสื่อสารสังคมเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การเรียนสาขานวัตกรรมสื่อสารสังคมจะช่วยให้น้องๆมีความรู้และทักษะที่ทันสมัย พร้อมรับมือกับความท้าทายในวงการสื่อสารและเทคโนโลยี COSCI เป็นวิทยาลัยที่บูรณาการศาสตร์ด้านการสื่อสาร คอมพิวเตอร์เทคโนโลยี การจัดการเชิงธุรกิจและศิลปะเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างบัณฑิตที่มีความคิดสร้างสรรค์และสามารถปรับตัวในสังคมดิจิทัลได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากนี้ที่นี่ยังมีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยและองค์กรต่างประเทศที่จะเปิดโอกาสให้น้องๆได้เรียนรู้และฝึกประสบการณ์ในระดับสากลได้ด้วย ในเอกการสื่อสารเพื่อการจัดการนวัตกรรมเนี่ย โดยพื้นฐานเลยจะได้เรียนเกี่ยวกับทฤษฎีการสื่อสารต่างๆ การสื่อสารเพื่อทำให้นวัตกรรมถูกเผยแพร่ รูปแบบของสื่อและการประยุกต์ใช้สื่อ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นฐานหลักที่ทำให้เราเข้าใจว่าสื่อเป็นยังไง มีรูปแบบไหน ควรใช้ให้เกิดผลสูงสุดยังไงบ้าง นอกจากนี้เนี่ยก็ยังได้เรียนวิชาอื่นๆ ที่มีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้น และได้ลงมือคิดวิเคราะห์ทำงานจริงอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่นวิชา Creative Thinking for Communication เรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคการคิดเชิงสร้างสรรค์ วิชา Principle of Marketing Communication เรียนเกี่ยวกับพื้นฐานด้านการตลาดและกระบวนการของการสื่อสารการตลาด วิชา Creative Industry Management วิชานี้เนี่ยจะได้เรียนเกี่ยวกับการวิเคราะห์หลักการแนวคิด และประเด็นทางการบริหารจัดการ วิชา Innovation Design Studio ได้เรียนเกี่ยวกับกระบวนการในการออกแบบนวัตกรรม การสร้างอัตลักษณ์ และที่ COSCI เนี่ยน้องๆจะได้เรียนผ่านการปฏิบัติจริง ด้วยอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย พร้อมทั้งมีโอกาสเข้าร่วมโครงการสหกิจศึกษา ที่จะพัฒนาทักษะและประสบการณ์ในการทำงานจริงทำให้น้องๆเนี่ยพร้อมสู่ตลาดแรงงานทันทีที่เรียนจบเลย เมื่อเรียนจบจากที่นี่เนี่ยน้องๆสามารถประกอบอาชีพได้หลากหลายเลย เช่น ผู้กำกับภาพยนตร์ ผู้ควบคุมการผลิตภาพยนตร์ โทรทัศน์ ภาพยนตร์โฆษณา ภาพยนตร์แอนิเมชัน นักแสดง ผู้เขียนบทละครบทภาพยนตร์ ผู้กำกับศิลป์ ผู้ออกแบบเครื่องแต่งกายเพื่องานแสดง ผู้ออกแบบฉาก ผู้ออกแบบเสียง ผู้ออกแบบแสง ครีเอทีฟ และทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังอื่นๆ ในธุรกิจภาพยนตร์และโทรทัศน์ ถ้าน้องๆกำลังมองหาสถานที่เรียนที่ผสานความรู้ด้านสื่อสารและเทคโนโลยี พร้อมเปิดโอกาสในการพัฒนาทักษะและประสบการณ์จริง วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒคือคำตอบแล้ว มาเป็นส่วนหนึ่งของ COSCI และเตรียมพร้อมสู่อนาคตกันเลย